วันนี้เราจะมาตอบข้อข้องใจในในเรื่องของการทำ YouTube กันนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรในระหว่างการทำ YouTube บ้าง แล้วการทำ YouTube จะสามารถทำได้ด้วยมือถือหรือไม่ ตอบว่าสามารถทำได้ค่ะ โดยการเข้าไปในช่อง YouTube ของตนเอง แล้วคลิกที่มุมขวาตรงโปรไฟล์ เข้าไปในการตั้งค่าบัญชี Google ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหลายช่องที่เจอปัญหาอัปโหลดคลิป ลงไม่ได้ อันนี้จะเจอกันหลายท่านมากเลย บางครั้งใน YouTube Studio เขาจะมีการอัปเดต แล้วที่เราเคยอัพคลิปลงช่องได้ ก็เกิดลงไม่ได้ซะอย่างนั้น อันนี้แก้โดยการที่ไปที่ช่อง YouTube ของเรา โดยปกติค่ะ มันจะมีบวกอยู่ด้านล่างหรือเป็นรูปวิดีโอ ก็อัดลงในนั้นได้เลยค่ะ อัปโหลดในนั้นได้เลย ส่วนบางคนอาจจะเจอปัญหาว่าทำไมยอดวิวไม่ขึ้น ยอดวิวไม่ขยับ ยอดวิวลดลง อันนี้ก็ขอตอบว่าขึ้นอยู่กับบางช่วงทางระบบ YouTube จะดึงออกไปตรวจสอบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆ รอระบบตรวจสอบก่อนค่ะ มันก็จะขึ้นให้ค่ะ ส่วนบางคนจะบอกว่าทำไมจำนวนชั่วโมงครบ ยอดซับครบ แต่ไม่ได้รับการอนุมัติ ซึ่งเราก็ต้องดูสาเหตุด้วยนะคะ ว่าเขาแจ้งมาไม่อนุมัติในเรื่องใด มันก็มีหลายสาเหตุนะคะ ซึ่งยกมาอย่างสาเหตุหนึ่งเช่น อาจจะมีคำพูดที่ไม่สุภาพ หรือการทำคลิปซ้ำหลายๆคลิปทำให้แยกแยะไม่ออก ก็อาจจะทำให้ไม่ผ่านการอนุมัติได้ค่ะ ส่วนที่ถามว่าทำไมหน้ารายได้กับ Analytics เนี่ย เอ่อ ยอดไม่ตรงกัน ก็เราต้องถือหลักในยอดหน้ารวมนะคะ ถึงจะเป็นของจริงอะค่ะ ต้องดูจากหน้านั้นนะคะ บางท่านก็สงสัยว่าทำคลิปจะทำกี่นาทีถึงจะดี ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมัยก่อนนี่ก็คือทำมากกว่า สิบ นาทีขึ้นไป แต่ตอนนี้ระบบได้เปลี่ยนใหม่ว่าทำคลิปเกิน แปด นาที สามารถมีลงโฆษณาเพิ่มขึ้นในตำแหน่งกลางวิดีโอค่ะ เราสามารถไปตั้งค่าได้นะคะ บางคนก็สงสัยว่า เปิดช่องแล้วได้รายได้เลยไหม ต้องผ่านการอนุมัติก่อนค่ะ โดยการผ่านกฎ สี่พัน ชั่วโมงใน หนึ่ง ปีและ หนึ่งพัน คนติดตามค่ะ บางคนสงสัยว่าแล้วจะดูรายได้จากที่ไหน ขอบอกว่า ดูรายได้ต้องไปดูใน Google AdSense นะคะ มันจะแน่นอนกว่า YouTube ค่ะ บางคนจะตกใจว่าเข้าไปดูใน Google AdSense แล้ว แต่ยอดเป็น ศูนย์ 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 ไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้ในระบบเมื่อถึงวันตัดยอดค่ะ ยอดจะขึ้นให้ในช่วงประมาณวันที่ สิบสอง ของเดือนถัดไปนะคะ รอหน่อยค่ะ คนจะสงสัยว่าแล้วเงินน่ะจะเข้าเมื่อไหร่ เงินเขาก็จะเข้าประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด ของเดือนถัดไปนะคะ แต่ต้องครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ก่อน ข้อสงสัยที่ต่อไปก็คือเมื่อไหร่จะได้พิน ก็คือเราต้องทำให้ครบ สิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วเขาจะมีอีเมลแจ้งมาว่าคุณครบ สิบ ดอลลาร์แล้ว ให้คุณรอพินประมาณวันไหนถึงจะได้ เขาจะแจ้งมาบอกนะคะ บางคนไม่ได้รับการอนุมัติ เพราะว่าเหตุผลคือทำคลิปซ้ำ นำคลิปกลับมาใช้ใหม่ อันนี้ก็คือต้องเข้าไปแก้ไข โดยการหาคลิปต้นตอที่มีปัญหานั้นแล้วลบออกนะคะ แล้วก็มันก็จะสามารถยื่นใหม่ได้ถ้าผ่านเกณฑ์นะคะ บางคนจะบอกว่าแล้วจะรีวิวสินค้าได้หรือไม่ ในความเป็นจริง ตามความเข้าใจน่าจะได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรารีวิวสินค้า โดยเขาอาจจะโฆษณาให้เขาฟรี แล้วเขาก็ได้ผลประโยชน์ และทางช่องก็มีคลิปลง แต่ว่าต้องเป็นสินค้าของเขาจริงๆนะคะ แล้วก็โฆษณาตามความถูกต้องความเป็นจริงนะคะ ก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะ ถ้าสงสัยว่า YouTube จะเข้าบัญชีให้อย่างไร เขาก็จะเข้าบัญชีจากบัญชีที่เราแจ้งกรอกไปตอนที่เรารับพินนะคะ ยืนยันที่อยู่ แล้วเขาจะมีให้กรอกเลขที่บัญชีของเราเข้าไปนะคะ เมื่อเราถึง ร้อย ดอลลาร์ เขาก็จะเข้าเงินให้โดยอัตโนมัติในบัญชีที่เรากรอกเอาไว้ในตอนนั้นนะคะ บางคนสงสัยว่าได้อนุมัติแล้วแต่ดอลลาร์เวลาเปิดสร้างรายได้มันเป็นดอลลาร์สีเหลือง อันนี้ก็คือ กรณีที่ว่าคลิปของเราอ่ะมีปัญหา อาจจะเช่นคำพูดไม่สุภาพ มีความรุนแรงต่อสัตว์ มีความรุนแรงหรือทะเลาะวิวาทกัน หรือว่าเป็นคลิปที่เกี่ยวกับละเมิดลิขสิทธิ์ของทาง YouTube นะคะ เขาก็จะไม่ให้ โฆษณากับเราในคลิปนั้นนะคะ หรืออาจจะน้อย หรืออาจจะไม่ขึ้นเลยในคลิปที่มีตัวดอลลาร์เป็นสีเหลืองนะคะ เราต้องแก้ไขแล้วก็ยื่นให้เขาตรวจสอบใหม่ค่ะ บางคนก็บอกว่า เออแล้วจะใช้เพลงในแอปไหนที่จะไม่ติดลิขสิทธิ์ โดยทั่วไปนี่ ถ้าตัดต่อด้วยแอปบางแอปที่เขามีเพลงให้และบอกว่าฟรี ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะคะ คืออาจจะมีหลายๆแอปเหมือนกัน ก็ต้องดูว่าเราถนัดจะใช้แอปไหนนะคะ สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด ก็คือในช่องช่องหนึ่งต้องมีบัญชี AdSense เพียงบัญชีเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญคือคลิปที่ทำต้องถูกกฎ YouTube ในเรื่องต่างๆที่ระบุไว้นะคะ ถึงจะถึงจะผ่านกฎได้ บางคนบอกว่าต้องมีคลิปเยอะๆเลยใช่ไหม ถึงจะผ่านการอนุมัติการสร้างรายได้ ขอตอบว่าจำนวนคลิปไม่ได้มีผลต่อการอนุมัติสร้างรายได้นะคะ คือคุณจะมีคลิป กี่คลิปก็ไม่ได้สำคัญ แต่สำคัญที่ว่าเนื้อหาในคลิปต้องถูกต้อง บางคนอาจจะมีคลิปแค่ สิบ คลิป ห้า คลิป แต่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ถ้าคลิปของช่องนั้นมีคุณภาพ ส่วนบางคนบอกว่าถ้าผ่านอนุมัติแล้วต้องทำไงต่อ ก็คือต้องเข้าไปตั้งค่าใน YouTube Studio นะคะ เข้าไปในช่องรายได้ แล้วก็ไปเปิดให้ดอลลาร์จากสีเทาอะเป็นสีเขียวนะคะ โดยกดว่าเปิดสร้างรายได้และบันทึก มันก็จะเป็นดอลลาร์สีเขียวขึ้นให้ค่ะ แต่ถ้าคลิปนี้มีความยาวเกิน แปด นาที เราสามารถไปวางโฆษณาช่วงกลางคลิปได้นะคะ โดยเราสามารถที่จะตั้งค่าเองได้ในช่องของรายได้นะคะ มันก็จะมีว่าโฆษณาช่วงกลาง แล้วก็มีว่าฟ้าให้ขึ้นโดยการเข้าไปตั้งค่าเอง โดยการเลื่อนเคอร์เซอร์ แล้วก็กดบวกโฆษณานะคะ มันก็จะขึ้นเป็นช่วงพักโฆษณาให้ในเวลาเท่าไหร่ เขาก็จะบอกขึ้นมาให้นะคะ บางคนถามว่ารออนุมัติการสร้างรายได้นานไหม อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะคะ แล้วแต่ช่อง เพราะว่าแล้วแต่ระบบตรวจสอบ บางคนอาจจะวันหนึ่ง สองวัน สามวัน บางคนก็รอเป็นเดือนเดือนก็มีค่ะ หรือบางท่าน บางช่องอาจจะรอแบบหลายเดือนกว่าจะอนุมัติการสร้างรายได้ ก็มีนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละช่องค่ะ จะไม่เหมือนกัน บางคนสงสัยว่าแล้วถึง สิบ เหรียญ สิบ ดอลลาร์แล้วเนี่ย จะได้พินเมื่อไหร่ โดยปกติแล้วเขาก็จะแจ้งอีเมลมานะคะ ว่าคุณครบ สิบ ดอลลาร์แล้ว เราจะส่งพินมาให้คุณในช่วงวันไหนวันไหนนะคะ ซึ่งอาจจะถึงก่อนถึงหลังก็ ก็แล้วแต่ทางระบบการขนส่งนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่อยู่ที่แจ้งไปว่าอยู่ที่ที่ไหนนะคะ เขาอาจจะช้าเร็วต่างกัน ถ้าคุณไม่ได้รับพิน คุณก็สามารถกดขอใหม่ได้นะคะ ซึ่งน่าจะขอใหม่ได้ประมาณ สาม ครั้ง ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับเลยเนี่ย คุณอาจจะแจ้งไปแล้วก็เขาอาจจะส่งลิงก์มาให้หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้รับนะคะ แต่อาจจะช้าเร็วก็ต้องรอรอกันหน่อยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังช่อง Mean TV เก้าเก้าเก้า นะคะ ขอให้กัลยาณมิตรทุกคนมีความร่ำรวย มีความสุขทั่วหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ